อันนี้เป็นเคาน์เตอร์เดี๋ยวเราเช็คกลับดูก่อน นี่เปิดเคาน์เตอร์เนี่ย นี่เราก็สตาร์ทเครื่อง พอสตาร์ทเครื่องทุกอย่างเนี่ยไฟ <coughs> ready ยังไม่ติด ต้องมา reset ปุ่มนี้คือปุ่ม reset สีเหลืองเนี่ย พอ reset ปั๊บ มันก็ยังไม่ติดใช่ไหมถ้ายังไม่ติดเนี่ยต้องดูได้เลยว่าลมหรืออะไรที่มันตก อึ๊บออก ในตำแหน่งเมื่อกี้เนี่ยเขากด emergency ค้างไว้เนี่ยถ้ากด emergency ค้างไว้เงี้ย แล้วเรามา reset ปั๊บ ไฟมันจะยังไม่ติดต้องมาคลาย emergency แล้วมากดปุ่ม reset ทีนี้ ปุ่มนี้เป็นปุ่มของลมเป่า ซ้ายคือเป่าตลอด ขวานี่ก็คือเป่าเป็นจังหวะ ทีนี้ อันนี้คือการตั้งคอละ ถ้าเราเปิดตั้งคอเนี่ย die high มันจะ335 up นะ335 down 265 ตอนนี้มันอยู่301ถ้าเกิดเราใช้โหมดของการตั้งคอก็คือบิดมาปั๊บเนี่ย แล้วเราก็กดมันก็จะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ down 229ไอ้298 297อันนี้ก็คือ up นะ มันจะมี limit มันไว้ว่ามันเกิน335ไม่ได้ตามสุดมันก็ได้265ทีนี้ก็จะเป็นโหมดการทำงานอันนี้คือมือกับเท้า อันนี้คือมือ ทีนี้ อันนี้คือโหมดของการตั้งพิมพ์ เดี๋ยวนี้ ออก อันนี้คือโหมดของการตั้งพิมพ์เนี่ย ทีนี้การตั้งพิมพ์ตั้งปั๊บ ตำแหน่งตัวนี้มันจะต้องเลยเลข12มา มันถึงจะเดินได้ทีนี้ก็เป็นตำแหน่ง ของการเดินหนึ่งรอบ หนึ่งรอบก็คือกดไว้ จะไม่มีการเบิ้ลเด็ดขาดถึงสวิตช์จะค้างตำแหน่งการหยุดหนึ่งครั้งจะต้องจบที่หนึ่งรอบเบิ้ลไม่ได้ถ้าเบิ้ลนิ้วขาด เนี่ยต้องหยุด ทีนี้พอมันกลายมาเป็นเนี่ยโหมดนี้ก่อนนะเนี่ยโหมดที่ใช้งานมากที่สุด ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นโหมด auto ปั๊บในการปั๊มแบบ progressive die หรืออะไรเงี้ยปุ่มสตาร์ทจะมาอยู่ข้างๆเนี่ยอยู่ข้างนี้ กับอยู่ข้างนี้ อยู่ข้างนี้ แล้วต้องกดพร้อมกันสองข้างกดปุ่มนี้ไม่เจอหรอก อึบอึบต้องกดอย่างนี้ ทีนี้เราก็นับจำนวนเคาน์เตอร์ขึ้นนะ14 5 6ช็อตนะ แล้วก็จำนวนลมเป่าเป็นจังหวะก็คือเปิดนี่ เห็นไหม อันนี้สำหรับไม่ติดไดคือเป่าชิ้นงานออกเลย ใช้กับไม่ใช้ ปุ่มนี้ เป็นการหยุดสูงสุด ในตำแหน่งที่การเดินเนี่ยเราเสร็จแล้วถ้าเราจะเดินช็อตต่อไปโดยเป็นซิงเกิล หรืออะไรก็แล้วแต่เรากดปุ่มนี้ปั๊บมันจะกลับขึ้นไปหยุดตำแหน่ง 12 ไม่ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่กดชึ่งไงให้กลับไปอยู่ตำแหน่งนู้น12ตัวนี้ ถ้าลม ต่ำกว่า 5 กิโลจะเดินเครื่องไม่ได้ กับน้ำมันด้านนี้ น้ำมันต่ำกว่าครึ่งก็เดินเครื่องไม่ได้ มันจะมีปุ่มไว้สำหรับ